มาต่อกันที่พลเอกประยุทธ์กันบ้างนะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่ช็อกอ่าไม่ช็อกครับคุณผู้ชมครับ ฝ่ายค้านพร้อมถล่มอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ มากันขนาดนี้แล้วพูดตามตรงไม่ได้ดูถูกสภาไทยนะครับไม่มีทางที่จะยกมือไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์แน่นอน เสียงตอนนี้ของฝ่ายรัฐบาลนะครับกินขาดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ที่อนาคตใหม่ถูกยุบไปเนี่ย มีสสฝ่ายค้านที่เป็นกรรมการบริหารอนาคตใหม่เนี่ยนะครับพ้นจากเก้าอี้สสไปตั้งเยอะ มีสสอนาคตใหม่ย้ายขั้วไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็เยอะ ตอนนี้เสียงของฝ่ายรัฐบาลกับเสียงของฝ่ายค้านเนี่ย ขาดลอยแล้วนะครับ ขาดลอยเพราะนั้นเนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยเอามันอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้มาพูดเชียร์เข้าข้างรัฐบาลนะแต่ผมพูดความจริง เพราะเสียงมันแพ้กันขาดไปแล้ว การเมืองทุกวันนี้เลือกข้างชัดเจนครับ ยกมือข้างไหนก็ข้างนั้นแหละครับต่อให้จะอภิปรายซักฟอกกันขนาดไหนมีข้อมูลมากมายขนาดไหนก็ตามแต่เพราะนั้นเนี่ยประยุทธ์เลยไม่ช็อก คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาเล่นวาทกรรมเล่นคำบอกว่า ประยุทธ์ช็อกแน่นะประยุทธ์ช็อกแน่ นักข่าวก็เลยไปสอบถามพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์บอกว่าเนี่ยฝ่ายค้านที่เตรียมเปิดศึกซักฟอกต้นปีหน้าพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเปิดสิ จะซักฟอกอะไรก็ซักมา ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าครับว่าฝ่ายค้านเขาบอกว่าอาจจะช็อกก็ได้นะพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าผมไม่ช็อกหรอก ผมไม่ใช่คนใจอ่อนขนาดนั้นพุทโธ ข้อเท็จจริงมีอยู่แล้วเห็นไหมฮะ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าพุทโธข้อเท็จจริงมีอยู่แล้ว คือ ผมว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรช็อกแล้วล่ะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตพูดเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์ เพราะอยู่มาขนาดนี้โดนแฉไม่รู้จะกี่เรื่องกี่เรื่องมากขนาดนี้ ก็ยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้ นอกเหนือจาก ม็อบราษฎรผมขออนุญาตวิเคราะห์ในประเด็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เออ นี่ถอนหายใจเลยนะ เออ กลุ่มราษฎรก็ไม่ได้คาดหวังสสในสภาหรอกผมเชื่อแบบนั้น เพราะวันนี้สิ่งที่กลุ่มราษฎรหลายคนทำเนี่ยนะมันไกลเกินกว่าที่ สภาจะทำให้พลเอกประยุทธ์ตกใจได้แล้ว กลุ่มราษฎรเขารู้สึกว่าเขาทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยตกใจหรือช็อกเนี่ยได้มากกว่าสสในสภาซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าฝ่ายค้านบางครั้งก็เล่นวาทกรรมว่าช็อกแน่ไม่รอดแน่โดนแน่อยู่ไม่ได้แน่ เอาอะไรมาช็อกครับ สภาเนี่ยจะ เล่นแรงได้เหมือนกับกลุ่มผู้ชุมนุมข้างนอกหรือเปล่านี่สิ จะชัดเจนขนาดนั้นหรือเปล่านี่สิ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงในสภาโอ้โหห่างกันลิบลับนี่ผมวิเคราะห์ตามข้อเท็จจริง ฝ่ายค้านพูดว่าประยุทธ์จะช็อก ถ้าฝ่ายค้านทำให้ประยุทธ์ช็อกได้เนี่ยนะครับข้างนอกเนี่ยไม่เป็นลมไม่ ไม่ ไม่ ไม่หนักกว่านั้นหรือว่ากันตามตรงเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ย อภิปรายไม่ไว้วางใจจึงจึง ขออนุญาตนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะปีหน้าคนไปมอง การชุมนุมข้างนอกมากกว่า ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร และให้ดูท่าที ของคุณทักษิณของคนในตระกูลชินวัตรให้ดีๆดีกว่า ว่า จะมีอะไรเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหรือเปล่า นะผมไม่ได้มาเสี่ยมผมไม่ได้มาแย่แต่ผมคิดว่า ยุทธศาสตร์การต่อสู้ปีหน้าเนี่ย มันน่าสนใจ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ